วัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาดูนะกระบวนการการทำงานของเรานะคะ ในการขายอาหารผ่านแอป Delivery นะ จะได้เป็นเทคนิคนะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่แบบอยากจะเปิดร้านหรือว่าเปิดแล้วนะ ตอนแรกๆอ่ะเรามีปัญหานี้เยอะมากนะคะ คือกระบวนการทำงานของเรามันยุ่งเหยิงและวุ่นวายมากนะคะทำให้ออกอาหารช้าอาหารก็ออกผิดวัตถุดิบหมดก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้เราค่อนข้างอยู่ตัวระดับหนึ่งแล้วเนาะเราก็จะมาแชร์เทคนิคให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจัดเก็บพวกของสดยังไง เตรียมของที่ต้องแพ็คยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เรานะคะเพื่อนๆก็จะขายของกินเล่นนะ พวกยำนะคะ ลูกชิ้นไส้กรอกเกี๊ยวทอดเฟรนช์ฟรายนะคะ ซึ่งเราจะมีการ plan ในการออกไปซื้อของนะแล้วก็จัดเก็บนะคะ ซึ่งอย่างเวลาเราไปเรียนทำอาหารเนี่ย เราจะซื้อสมมุติว่าหมูสับเนี่ยเราก็จะซื้อมาแพ็คแบบนี้เนาะแล้วก็ต้องเอามาแบ่งเป็นถุงย่อยๆๆๆนะคะ ซึ่งวันนี้เราใช้แพ็คสุดท้ายนะ ก็เลยเดี๋ยวจะต้องมาแพ็คใส่ถุงนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆขายอาหารอะไรต้องแบ่ง portion 1เสิร์ฟประมาณไหนนะคะ เพราะว่าเวลาเรียนทำอาหารเนี่ยอาจารย์เขาจะบอกเลยว่า อันนี้คือเนื้อสัตว์ที่สดแล้วก็อร่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเราเอาออกไปทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องนานๆนะ จากเนื้อสัตว์เนี่ยกลายเป็นซากศพนะคะ ก็จะมีกลิ่นพวกแบคทีเรียอะไรพวกนี้เนาะมันจเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดอันตรายกับลูกค้าได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นอันที่เราซื้อมานะ อันที่ซื้อมาใหม่จะอยู่ข้างล่าง อันที่ซื้อมาก่อนก็จะอยู่ข้างบนนะคะ แต่ว่าทุกอย่างก็คือจะไม่เลยวันหมดอายุนะ ต้องคอยมาเช็คตลอดนะคะ ซึ่งร้านเราสเกลมันเล็ก เราก็เลยมาเช็คได้ด้วยตัวเองได้อยู่ตลอดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์นะ แล้วก็ของสดนะคะ ซึ่งวันนี้แบบเป็นวันสุดท้ายของอาทิตย์แล้วก็อาจจะแบบพร่องๆไปบ้างนะ อย่างหมูยออย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราไปซื้อที่ห้าง เขาก็จะขายมาเป็นคู่ใช่ไหม เราก็เอาแค่อันเดียวนะคะ ไปอยู่ในช่องเย็นธรรมดา แต่ว่าอันที่ยังไม่ได้ใช้ก็ฟรีซไว้นะคะ แล้วก็สมมุติว่าวันนี้เราใช้อันที่เป็นอุณหภูมิเย็นปกติหมดแล้ว พรุ่งนี้เราก็เอาอันนี้ออกมาไว้ในช่องธรรมดาในตอนเช้านะคะ ก็จะมี plan ในการทำงานแต่ละวันนะ อย่างเนื้อสัตว์ที่เราเอาลงมาจากช่องแข็งเมื่อกี้ค่ะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้ อย่างเช่น หมูสับนะคะ แล้วก็เมนูของร้านเราจะมีหมูสามชั้นทอดด้วยนะ ซึ่งเราจะแบ่งเป็นไซส์ที่ใช้ต่อวัน เป็นกล่องๆแบบนี้นะคะ ซึ่งวันนี้คือวันสุดท้ายนะ ก็เลยเหลือกล่องนี้นะคะ เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็ต้องไปซื้อแล้วก็ทำเป็นกล่องๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ freeze ไว้เนาะ แต่ว่าอย่างพวกของสดหรือเนื้อสัตว์เนี่ยเราจะซื้อบ่อยๆนะคะ ไม่เน้นแบบซื้อมาตุนจนมันกลายเป็นปุ๋ยอย่างเงี้ยเนาะ เราก็รู้สึกว่าถ้าเป็นเราเองเป็นลูกค้าเราก็อยากทานอาหารที่มันสดอยู่ตลอดเนาะ ไม่อยากกินของที่มันแบบแช่ freeze ข้ามปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งบางเมนูของเราเนี่ยมันจะมีเนยด้วยนะ เราเก็บเนยไว้ด้านในนะคะ ถ้ามีเนยเนี่ยการเก็บเนยนะคะ เนยเนี่ยมันจะดูดกลิ่นของ อาหาร พวกเนื้อสัตว์นู่นนั่นนี่เข้าไปเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่กล่องที่ปิดฝาให้สนิทนะคะ อย่างอันเนี้ยเป็นปลาทูนะคะ ซึ่งกลิ่นแรงมากนะ เราก็จะ ใส่กล่องไว้แบบนี้นะคะ จะเปิดเมื่อมีคนสั่งเท่านั้นนะคะ แล้วก็เอาไปทอดออเดอร์ต่อออเดอร์นะ พวกอาหารแปรรูปนะ อย่างไส้กรอกอะไรพวกนี้นะ เราก็จะมาใส่ไว้ในนี้นะคะ ซึ่งไส้กรอกบางประเภทอะมันมีกลิ่นเฉพาะเนาะ ซึ่งคนที่ชอบก็จะชอบเลย คนที่ไม่ชอบก็เกลียดเลย เราก็จะเอามาแบ่งใส่กล่องแบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะล้างถุงต่างๆที่มาจากห้างก่อนนะ ก่อนจะเอามาใส่ฟรีซนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไส้กรอกที่มีกลิ่นแบบนี้เราก็จะปิดฝาให้สนิทนะคะ เนี่ยเราก็จะเช็คได้แล้วว่าโอเคเหลืออะไรประมาณไหนอันนี้ใกล้จะหมดละโอเคฉันต้องไปซื้ออันนี้อย่างนี้นะคะ ซึ่งตอนแรกๆที่เราเปิดร้านเพื่อนนี้คือปัญหามากเลย เพราะว่าเหมือนแบบเราต้องอยู่กับการเสี่ยงดวงทุกวันนะว่าเปิดมาตายแล้วไส้กรอกอันนี้หมดทำยังไงดีนะคะ ก็ต้องแก้ปัญหาไปอย่างเงี้ย ซึ่งพอจัดการตรงนี้อ่ะการแก้ปัญหาของเราคือใช้น้อยลงนะ เพราะว่าเรา plan การทำงานได้ดีขึ้นนะคะ อย่างพริกนะคะ เราซื้อมาปุ๊บหัวหอมเราซื้อมาปุ๊บเราก็จะ ล้างนะคะ เด็ดก้านออกนะ แล้วก็เอามาใส่วางบนกระดาษทิชชู่สำหรับใช้ในครัวนะคะ แบบนี้นะจะทำให้เก็บได้ยาวนานนะคะ ถ้าใครที่ต้องซื้อทุกวันทุกวันเพราะว่าพริกมันเหี่ยวนะ อันนั้นก็คือคุณขว้างกำไรของคุณทิ้งไปนะ แต่อันนี้คือเก็บได้หลายวันมากๆนะทุกคน อันนี้เราใช้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เก็บแบบอาทิตย์2อาทิตย์นะทุกคน เพราะว่าอันนี้มีนิดเดียวเองนะคะ เดี๋ยวก็ใช้หมดแล้ว แล้วก็อีกไม่กี่วันเราก็ไปซื้อใหม่เนาะ อย่างที่บอกก็คือเราจะพยายามซื้อของสดแบบเรื่อยๆนะคะ ไม่อยากทำของที่มันแบบเก็บไว้นานๆ มันก็เฉา มันก็ไม่สดไม่อร่อยเนาะ การจัดการแบบนี้ก็จะทำให้เวลาที่ออเดอร์เข้าเยอะจริงๆนะคะ เรายังสามารถแก้ปัญหาได้ไม่ต้องอธิษฐานนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่ใช้ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเราสังเกตร้านของเราเองเนี่ย แตงกวา1หัวเนี่ยนะคะ ใช้ได้นานมากเลยนะ คือหลายกล่องหลายออเดอร์นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาออกมาเท่าที่เราจะใช้แค่วันเดียวนะคะ ก็จะเตรียมไว้อย่างนี้เนาะ ส่วนแครอทก็คืออันนี้คืออันที่สำรองนะคะ อันที่ต้องใช้จริงๆ เราก็จะเอาไปใส่ในกล่องไว้ต่างหากนะ ส่วนผักที่ต้องใช้บ่อยจริงๆ ความถี่ในการออกสูงๆ อย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะเตรียมไว้แบบนี้เนาะ ซึ่งจริงๆแล้วต้องเตรียมเยอะกว่านี้นะคะ นี่คือใช้เกือบหมดแล้วนะ ก็จะเตรียมไว้แบบนี้เลย เราก็เวลาเราจะใช้เราดึงอันนี้ออกไปเนี่ย มันจะทำให้อันที่เราเก็บอันเมื่อกี้ที่เราเปิดให้ดูนะคะ ไม่ได้รับความกระทบกระเทือนเนาะ น้องก็จะยังอยู่ในความเย็นอย่างนั้นต่อไปนะคะ น้องก็จะไม่บอบช้ำง่ายเนาะ เพราะว่าเวลากระแทกกระแทกกันเงี้ย พริกมันก็มีความแบบชนกันชนกันเกิดความเสียหายทางกายภาพของมันเนาะ มันก็จะทำให้มันเสียเร็วขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าพวกหอมพวกกระเทียมแบบเนี้ย ถ้าเรายังไม่ใช้วันนี้นะ เราก็จะเก็บแบบแห้งนะคะ ก็คือเอาวางไว้ข้างนอกตู้เย็นทั้งเปลือกนะคะ ก็ธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้นเนาะ มันก็จะเก็บได้ค่อนข้างยาวนานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกขึ้นช่ายกะเพราผักชีต้นหอมต่างๆ เราจะเก็บน้องอยู่ในสภาพนี้นะคะ คือถ้ามาจากตลาดนะ ถ้าอยากเก็บได้นานต้องไม่ล้างนะคะ เวลาจะใช้ก็เด็ดไปเท่าที่จะใช้นะ เราก็จะอาจจะเด็ดไปสักแบบครึ่งกำนะคะ ไปล้างแล้วก็เตรียมไว้เพื่อจะใช้งานเวลาที่มีคนสั่งนะ ซึ่งตัวกล่องนี้นะคะ เราก็จะไปหาไอ้ตัวที่มันมีตัวรองด้านล่างด้วยนะ เป็นแบบนี้นะคะ ปึ๊บมันก็จะแยกความชื้นของผักเนาะทำให้ผักไม่เสียง่ายนะคะ แล้วก็ปิดด้วยทิชชู่อีกทีหนึ่งน้องก็จะไม่สูญเสียความชื้นออกไป น้องก็จะสดอยู่ได้นานนะคะ ไม่ต้องไปซื้อบ่อยๆเนาะซึ่งช่วงกินเจขึ้นช่ายนี้คือแพงมหาโหดมากเลยนะคะ เราก็จะซื้อไว้แล้วก็แพ็คเป็นกล่องกล่องกล่องนี้ไว้ แล้วก็แยกมาใช้แค่ทีละกล่องแบบนี้นะคะนี้นะคะก็จะเป็นพวกกะเพราต้นหอมผักชีนะ ซึ่งกะเพราอ่ะจริงๆแล้วเราปลูกไว้นะคะ แต่ว่าเราจะเด็ดมานะแล้วก็ standby พร้อมใช้ที่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่เด็ดเตรียมไว้นะ แล้วก็ พอมีออเดอร์เข้าเนี่ยบางทีอ่ะเราทำออเดอร์แรกอยู่นะแล้วเราวิ่งไปเด็ดออเดอร์ที่2แต่ไรเดอร์มาถึงแล้วแบบนี้เขาก็จะแบบอ้าวเพิ่งเริ่มทำหรอแบบนี้นะคะ มันก็จะดูไม่ดีดูไม่ pro นะทำให้เรามีความพร้อมมากกว่าเดิมนะคะ เป็นพวกเมนูเกี๊ยวเนาะเราก็จะมาวางไว้ประมาณนี้ผักที่เหมือนกับที่เราแบ่งช่องอันนี้ไว้นะคะ ซึ่งเวลาเราจัดเก็บเนี่ย เนื้อสัตว์นะคะ จะอยู่ด้านบนนะเนื้อสัตว์นะคะ เพราะว่ามันใกล้กับความเย็นมากกว่าเนาะแล้วก็ผักนะคะจะมาอยู่ช่องข้างล่างนี้หมดเลยนะ ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะว่างเนาะเวลาที่เราปิดร้านเราก็จะเอาน้ำจิ้มนะคะ ที่เราทำเตรียมไว้เนี่ยเอามาใส่ไว้ตรงนี้เนาะแล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นพวกซอสต่างๆนะที่เราใช้ทำกับข้าวทำอาหารทานที่บ้านนะคะ เพราะฉะนั้นก็มันจะไม่ค่อยได้ใช้บ่อยเนาะเช่นพวกน้ำมันงามิโซะมิรินอะไรพวกนี้ค่ะวุ้นเส้นนะเราจะมี standby ไว้ตลอดนะคะ อันที่เปิดแล้วเราก็จะมีตัวล็อกแบบนี้นะคะ ใช้อันนี้ให้หมดก่อนถึงจะใช้อันต่อไปนะ ต้องเห็นอันต่อไป standby อยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าเคยหมดแล้วนะ เราก็แบบแก้ปัญหายากนะคะ ก็เลยขี้เกียจดิวนะ เอาแบบนี้ดีกว่านะคะ มีไว้อุ่นใจกว่า ต่อมาอันนี้ก็มะนาวนะคะ เก็บเหมือนกันก็คือรองทิชชู่เนาะ แล้วก็จะมีพวกแบบ ส้มอันนี้คือกินเองนะคะ แล้วก็แครอทอะไรที่แบบว่าไม่ใช่อันที่ standby อยู่ตรงนี้นะคะ สำรองก็จะอยู่บริเวณนี้ทั้งหมดเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกัน ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นการจัดการเมนูไข่ของเรานะคะ ก็คือเวลาซื้อไข่มาจากห้างนะ เราจะไม่เอาวางไว้ข้างนอกนะคะ จะแพ็คใส่ตู้เย็นเลยนะ ก็คือเรียงกันเต็มนี้นะคะ อันนี้ก็คืออันที่ใหม่อันที่เก่าจะใช้ก่อนนะคะ แล้วก็เรียงไปเรื่อยๆนะ ซึ่งอันที่สมมติว่ามันเต็มเนี่ย เราก็จะมีกล่องอีกกล่องหนึ่งนะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้ลูกค้าก็จะได้กินไข่ที่สดใหม่เสมอนะ ไข่ขาวยังเป็นวุ้นๆอยู่เลยนะคะ เพื่อนนี่คือน้องสี่ของเรานะ น้องสี่แชร์นะคะ เป็นการต้มน้ำของเสี่ยวมี่นะ ซึ่งช่วยชีวิตเรามาหลายรอบแล้วนะคะ เพราะว่าอย่างเมนูที่ต้องต้มน้ำแบบเนี้ย พวกชาเย็นอะไรพวกนี้นะคะ ไปต้มกาน้ำนะทำไม่ทันแน่นอนนะคะ ถ้าออเดอร์แบบมันซ้อนกันมาเยอะๆนะ น้องช่วยได้นะคะ เพราะว่าน้องคือใช้งานง่ายมากนะ เดี๋ยวเราจะลองทำให้เพื่อนๆดูนะ ก็คือเวลาทำออเดอร์จริงๆ อย่างเมนูพวกน้ำชงต่างๆ ชาเย็นอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ โกโก้อะไรอย่างเงี้ย มันต้องใช้น้ำร้อนเนาะ ซึ่งจะไปเปิดกาน้ำร้อนนะคะ ไม่ทันนะ เราจะใช้ตัวกาน้ำร้อนแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องเสียค่าไฟนะในการต้มน้ำร้อนให้เดือดอยู่ตลอดเวลานะคะ คืออย่างออเดอร์น้ำของร้านเรานะ เราไม่ใช่ร้านหลักในการขายน้ำนะ เพราะฉะนั้นคือออเดอร์ของเราไม่ได้ออกถี่ขนาดนั้นนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราต้องการเราค่อยมาเปิดก็ได้นะคะ เราก็จะวิธีการใช้ก็คือกดเปิดอย่างนี้นะปึ๊บ ไฟติดแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะมี 3 อุณหภูมิให้เลือกนะ อุณหภูมิห้องนะคะ 45 องศา 75 องศา แล้วก็ 90 องศานะ สมมติเราต้องการแบบไปชงชาเลยนะ เราก็กดเลยนะคะ น้องก็จะออกมาอย่างนี้ อันนี้คือน้ำแบบ 90 องศานะคะ พอครบปริมาตรของเขานะ ก็จะอยู่ที่ 150 โดยประมาณนะคะ เราก็เอาน้ำเนี้ยไปใช้งานได้เลยนะคะ อันนี้คืออุณหภูมิเดือดเลย แล้วก็เอาไปชงต่อได้เลย ไม่ต้องมาคอยต้มน้ำ เราก็เคยถ่ายโซนที่เป็นพวกแก๊ส พวกเตรียมหั่นอะไรไปในคลิปอื่นๆหลายคลิปแล้วเนาะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เราซื้อโต๊ะมาเพิ่มนะคะ เป็นโซนที่เราตั้งชื่อเล่นๆว่า pre-pack นะ ก็คือเวลาที่ออเดอร์เข้าเนี่ย เราจะรู้ว่ามันมีกี่อย่างอะไรบ้างใช่ไหมคะ เราก็จะไปเอากล่องเนี่ยมาวาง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 ละ สมมุติว่าออเดอร์นี้มี 5 อย่างเนาะ ก็จะมีกล่องแต่ละประเภทของอาหารวางไว้ละ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดการเช็คซ้ำอีกครั้งหนึ่งได้ว่า 1 ก็คือเราทำอาหารถูกไหม 2 ก็คือเราทำอาหารครบไหมค่ะ ซึ่งเวลารีบๆเนี่ยเราก็จะเอามือถือวางไว้ตรงนี้เลย เพื่อได้กลับมาทวนอีกครั้งหนึ่งว่าเราทำออเดอร์ถูกหรือเปล่านะคะ แล้วก็ตรงนี้น้ำจิ้มที่เราต้องใช้เราก็คือแบ่งเท่าที่จะใช้ต่อวันก็พอนะคะ ถ้าไม่พอเราก็ค่อยเอาที่แช่เย็นเนี่ยออกมาอุ่นอีกทีนึง แล้วก็อันนี้ก็จะเตรียม standby ในการแพ็คน้ำจิ้มเนาะ แล้วก็จะมีที่ต้อง standby อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เปิดขวดนะคะ เพราะว่าเรามีเมนูเครื่องดื่มที่เป็นโซดาด้วยนะ แล้วก็อันนี้ไว้จับเวลาสำหรับการต้มเส้นสปาเกตตี้นะคะ เพราะว่าสปาเกตตี้เนี่ยใช้เวลาทำนานที่สุดในร้านเราแล้วนะ เพราะว่าแค่ต้มเส้นนี้ 7 นาทีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสปาเกตตี้เนี่ยเราจะเริ่มต้มเส้นก่อนทำเมนูอย่างอื่นเลยนะ เราต้องมากดนาฬิกาตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ เพื่อแบบเส้นมันจะได้ไม่ overcook หรือว่าสุกเกินไปเนาะ เมื่อกี้เราไปดูโซนที่เราเตรียมแพ็คแล้วเนาะ อันนี้คือโซนที่เราจะแพ็คของจริงๆนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ที่ต้องใช้ เอาแค่ต้องใช้นะ มาเตรียมตั้งไว้นะคะ ก็จะมีพวกหนังยางนะ แล้วก็ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ถ้าสงสัยว่ามีแค่นี้หรอ มีแค่นี้จริงๆค่ะ เพราะว่าถ้าใช้จริงก็ใช้แค่นี้เนาะ แล้วก็อันนี้อาจจะเป็นกระดาษโน้ต สมมติว่ามีบางอย่างที่หมดไป แล้วเราทดแทนให้ด้วยอย่างอื่น เราอาจจะเขียนว่าเราเพิ่มไส้กรอกให้นะ วันนี้ลูกชิ้นแบบนี้หมดนะคะ ครั้งหน้าอุดหนุนใหม่นะ อะไรแบบนี้เนาะ ก็ standby พร้อมเขียนเลย แล้วก็อันนี้เอาไว้เขียนเลขที่ออเดอร์ติดที่ถุงนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ปริ้นใบเสร็จนะ หม้อหุงข้าวก็จะตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ที่ไม่ไปอยู่โต๊ะเตรียมแพ็คเมื่อกี้ เพราะว่ามันไม่มีปลั๊ก ต่อมาก็จะเป็นโซนที่เราใช้ในการจัดเก็บบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะคะ เราก็จะใส่ในลิ้นชักแบบนี้เนาะ เพื่อกันฝุ่นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันบ้างว่าข้างในมีอะไร อย่างชั้นนี้เนาะก็จะเป็นกล่องที่ความถี่ในการออกสูงสุดนะคะ ก็จะมีกล่องกระดาษกับฝานะ แล้วก็กล่องกระดาษแบบไม่มีฝานะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะ พวกที่เป็นเมนูสปาเกตตี้เนี่ยต้องใช้กล่องแบบนี้นะคะ จะไปใช้กล่องแบบนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแลบออกทางด้านข้างที่มันปิดไม่สนิทนะ เราก็จะใช้กล่องแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนที่เราทำร้านแรกๆนะ มีปัญหามากเลยนะคะ ก็คือว่าอย่างเวลารีบๆหรือไม่มีคนมาช่วยนะ ทุกคนจะหยิบฝานี้ผิดหมดเลยนะคะ รวมทั้งตัวเราด้วยนะ เพราะฉะนั้นคือแยกชั้นดีกว่านะคะ ก็เลยอันเนี้ยฝาของมันจะอยู่ตรงนี้นะ โอเค แล้วก็อันเนี้ยฝาของมันจะอยู่ตรงนี้นะ ถ้าไม่พอมาหยิบตรงนี้ได้นะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นกล่องกระดาษที่ไซส์เล็กลงไปอีกนะคะ สำหรับอีกเมนูหนึ่งนะ ข้างล่างนี้เราก็ลองฟลอยด์นะคะ เพราะว่าแบบ เราเป็นคนวิตกจริตกับแบคทีเรียเนาะ เราก็เลย เยอะไว้ก่อนนะคะ <laughs> มาชั้นต่อมานะคะ ก็จะเป็น step 1 2เนาะ แล้วก็3นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถุงสำหรับพร้อมใช้นะ ซึ่งเราก็จะเป็นคนวิตกจริตอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนาะ ก็จะใช้ถุงรีไซเคิลนะคะ แล้วก็หลอดก็คือเลี่ยงไม่ได้เนาะ เคยใช้หลอดกระดาษแล้ว มันเปื่อยนะคะ ไม่รอดเลยนะ ก็เลยยังจำเป็นต้องใช้หลอดแบบนี้นะคะ แล้วถามว่าวางปนกันไม่เป็นไรหรอนะคะ ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า มีพลาสติกหุ้มอีกชั้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถุงสำหรับใส่แก้วเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็สำหรับพวกเมนูที่มีไข่ต้มเพิ่มอย่างเงี้ย เราจะไม่แกะไข่ต้มให้ลูกค้านะคะ มันก็จะไม่รู้นะ สำหรับเราอะ ร้านที่ไม่แกะไข่ต้มให้เรา เราโอเคนะ เพราะมันเป็นเรื่องความสะอาดของนิ้วมือด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นถุงสำหรับใส่ไข่ต้มนะคะ เป็นถุงกระดาษนะ จะให้ดูนะคะ ก็ เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนถ้าใครสั่งเฟรนช์ฟรายของร้านเราก็จะได้ถุงกระดาษเหมือนกันนะคะ แบบนี้ โอเค ชั้นต่อมา ก็จะเป็นในส่วนของซอสต่างๆนะ ก็คืออย่างสมมติเฟรนช์ฟรายเนาะซอสมะเขือเทศก็ต้องมาละ ถ้าเราแยกกล่องแบบนี้นะคะ เราก็จะไม่ต้องลุ้นกับชีวิตเราเนาะโอเค เราจะเห็นแล้วว่าซอสพริกเรายังเหลือเท่านี้โอเค ยังไม่ต้องเติม ซอสมะเขือเทศเราเหลือเท่านี้โอเค อาจจะต้องเริ่มเตรียมละนะคะ เหลือแค่ครึ่งเดียวนะแล้วก็พริกน้ำปลานะคะ แล้วก็ เราจะไม่แถมช้อนกับส้อมให้กับลูกค้านะคะ เพราะว่าเราคิดว่าหลาย ๆ คนเขาทานที่บ้านเขาไม่ได้ใช้นะ ถ้าเขาโน้ตมาเราจะให้นะคะ เพราะว่าเราใช้ช้อนอย่างดีเลยนะ เนี่ยนะคะ มันจะเขียนว่า ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหม biodegradable นะคะ คือใช้พลาสติกที่ทำจากพืชนะ ปกติเราใช้ช้อนส้อมแบบนี้เลยนะคะ ที่ให้ลูกค้านะ ไม่บวกตังค์เพิ่มนะคะ แต่ต้องโน้ตมานะ แต่ว่าตอนช่วงสงกรานต์มันส่งมาไม่ทันนะคะ เราก็เลยต้องซื้อแบบนี้จากแมคโครมาก่อนนะ ซึ่งแบบดูความน่าใช้สิเพื่อนๆ เราก็ชอบแบบนี้มากกว่านะ เราก็เลยสั่งแบบนี้มาตลอดนะคะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะ แล้วก็นี้ชั้นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นพวกแก้วกับฝานะ ก็เอาไว้คู่กันเลยนะคะ ชีวิตจะได้ง่ายเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่สำหรับ standby เวลากล่องกระดาษหมดนะคะ ซึ่งไม่ค่อยใช้นะ จะใช้กล่องกระดาษเป็นหลักนะคะ ต่อมาก็จะเป็นคลังในการสต็อกของของเรานะ พวก น้ำปลาซีอิ๊วอะไรพวกนี้นะคะ เราก็จะมีอย่างน้อยสำรองอยู่ 1 ขวดอยู่ตลอดนะคะ น้ำเชื่อมแบบนี้เนาะอย่างน้อยต้องมี 1 ถุงนะคะ หรือว่าแบบบางทีไปโลตัสหรือ Shopee sale เงี้ยก็จะซื้อมานะคะ น้ำตาลอย่างเงี้ยเราก็จะแยกโซนเอาไว้เนาะถุงพลาสติกอย่างเงี้ยนะคะ ที่ยังไม่ได้ใช้เนาะกล่องที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ แล้วก็ข้าวสารเราก็จะเห็นว่าโอเคสต็อกเรามีประมาณนี้นะ มีอยู่อีก 15 โลนะคะ สั่งมาเลยนะ เต็มที่นะคะ เคยแบบว่าตอนทำแรกๆนะ ตามมีตามเกิดมากเลยนะคะ เข้าใจว่าตัวเองยังมีข้าวอยู่นะ แต่ว่ามันหมดนะคะ ก็ต้องแบบให้คนที่บ้านรีบไปซื้ออย่างเงี้ยก็หงุดหงิดทะเลาะกันนะคะ ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเตรียมทุกอย่างมาให้พร้อมนะ
โอเค วันนี้ก็มาสั้นๆนะคะ เดี๋ยวจะไปขายของต่อแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะ ถ้าใครมีเทคนิคดีๆนะคะ ก็แชร์กันได้นะสำหรับร้านที่แบบโปรกว่าเรานะ แต่เราก็จัดเก็บประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของสารเคมีต่างๆ เช่นพวกน้ำยาล้างจานน้ำยาถูพื้นนะ เราเอาไปไว้ข้างนอกห้องครัวนะคะ เพราะว่าอย่างคนที่แพ้เนี่ยเขาก็แพ้เนาะ เราไม่รู้ว่ามันจะมาปนกับอาหารหรือเปล่านะคะ แล้วก็พวกข้าวสารหรือแป้งพวกเนี้ยมันจะดูดกลิ่นตรงนี้เข้ามาหรือดูดสารเคมีเข้ามาเก็บอยู่ในตัวมันเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็คือจะเอาไว้ข้างนอกนะคะ เพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ ครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ